จนกระทั่งเที่ยงคืนพญาคันคากที่เหงาใจอยากจะมีคู่จึงตัดสินใจอธิษฐานขอคู่ครองจากพระอินทร์บนสวรรค์แล้วเผลอหลับไป ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าของพญาคันคากผู้มีบุญทำให้อาสนะของพระอินทร์ถึงกับแข็งกระด้างไปทันทีเลยนะครับพระอินทร์จึงเสด็จลงมายังเมืองอินตาเนรมิตปราสาทเสาเดียวทองคำที่ยอดปราสาทเนี่ยประดับไปด้วยแก้วเจ็ดประการพร้อมกับเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายไม่ว่าจะเป็นสระน้ำใสอาหารทิพย์และห้องหับอันสวยงามหลายพันห้องขึ้นมาก่อนจะแอบไปอุ้มเอาพญาคันคากมานอนอยู่ในปราสาทแล้วก็เหาะไปยังอุคระกุรุทวีปดินแดนทางเหนือของเขาพระสุเมนเพื่อไปอุ้มเอานางแก้วเนื้อคู่ของพญาคันคากมานอนอยู่ข้างๆกันและหลังจากที่พระอินทร์ได้กลับสู่วิมานของตนเองไปแล้วนางแก้วที่รู้ดีว่าตนเองเนี่ยเป็นเนื้อคู่ของพญาคันคากเธอก็ปลุกพญาคันคากขึ้นมาพูดคุยกันและอธิบายเรื่องราวทั้งหมดว่าทำไมทั้งคู่จึงมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ได้พญาคันคากเมื่อได้ฟังสิ่งที่นางแก้วเล่าก็เข้าใจทุกอย่างและก็ตกหลุมรักนางแก้วทันทีที่เห็นหน้าด้วยทำให้ในที่สุดพญาคันคากก็ตัดสินใจถอดคราบคันคากของตัวเองออกปรากฏร่างของหนุ่มหล่อผิวพรรณผุดผ่องราวกับเทพบุตรให้นางแก้วได้เห็นก่อนที่ทั้งสองจะร่วมหลับนอนด้วยกันอย่างมีความสุขในคืนนั้น พอถึงเช้าวันต่อมาประชาชนเมืองอินตาทั้งหลายก็ต้องตื่นมาพบกับความตื่นตาตื่นใจกับปราสาทเสาเดียวที่ตั้งอยู่กลางเมืองทางด้านพญาเอกราชและพระนางสีดาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจึงเดินทางมายังปราสาทเสาเดียวเพื่อจะตรวจดูและก็ได้ไปเห็นพญาคันคากในร่างจริงและนางแก้วที่นอนอยู่ข้างๆกันเมื่อปลุกสองหนุ่มสาวขึ้นมาสอบถามก็ได้รู้ความจริงว่านี่คือพญาคันคากในร่างที่แท้จริงส่วนหนังคันคากที่ถอดออกมาก็กลายเป็นเกราะทองคอยป้องกันเจ้าของอยู่เสมอ ทั้งสองกษัตริย์เนี่ยดีใจกันมากๆเลยนะครับที่เห็นลูกชายมีร่างกายปกติและมีสะใภ้เป็นตัวเป็นตนแล้วทั้งสองจึงเชิญลูกชายและลูกสะใภ้เข้าสู่วังเพื่อจัดงานแต่งงานให้อย่างยิ่งใหญ่ หลังจากที่พญาคันคากกับนางแก้วได้แต่งงานกันแล้วทั้งสองก็ได้แจกจ่ายข้าวของมีค่าในปราสาทเสาเดียวให้แก่ประชาชนสร้างโรงทานคอยช่วยเหลือชาวเมืองอินตาอยู่เรื่อยมาทุกผู้ทุกคนเนี่ยต่างสุขเกษมเปรมปรีกันเป็นที่สุดไม่นานนักพญาเอกราชกับพระนางสีดาก็มอบบัลลังก์ให้แก่พญาคันคากกับนางแก้วได้ขึ้นครองราชย์ร่วมกันต่อไปเมื่อพญาคันคากได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วนะครับก็มีเหล่าครุฑนาคพร้อมด้วยสัตว์ทั้งหลายก็พากันมาสวามิภักดิ์และมอบของขวัญให้กับกษัตริย์กันอย่างล้นหลาม